สวัสดีครับ บุญส่งฟาร์ม chanel ครับ วันนี้ลุงบุญส่งก็จะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับ ข้อดีของการเลี้ยง ควายเขาเรียกว่าควายไทยพื้นบ้านนะครับนะ ซึ่ง ลุงบุญส่งจะให้ข้อคิดในเรื่องของข้อดีดังต่อไปนี้ครับ เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ นี่คือ ควาย ไทยพื้นบ้านนะครับนะ ที่ลุงบุญส่ง ได้ เลี้ยงมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับนะ จนถึงปัจจุบันก็เข้าปีที่ สิบสี่ นะครับนะ สิบสี่ สิบห้า เข้าปีนี้ ก็ถือว่า ลุงบุญส่ง ได้ในเรื่องของประสบการณ์ในเรื่องของ วิธีการเลี้ยงควายที่ลุงบุญส่งก็จะให้ข้อมูลดังต่อไปนี้ครับ ข้อดีในเรื่องของ ควายไทย นะครับนะในเรื่องของ เขาเรียกว่าสิ่งแวดล้อมคือ ในเรื่องของดินฟ้าอากาศ ซึ่ง เขาเคยอยู่ในถิ่นที่ อากาศ ที่เขาเคยชิน ในเมื่อภูมิอากาศหรือสิ่งแวดล้อมนั้น เป็น เขาเรียกว่าสิ่งป้องกันหรือสร้างความต้านทานในเรื่องของ ความ เขาเรียกว่าความต้านทานโรคครับ นี่คือข้อดีครับ แล้วก็ข้อดีที่สองก็คือในเรื่องของ ราคานั้น ไม่สูงนัก และไม่ต่ำนัก ก็ จะ ราคาจะตกต่ำอย่างไรนั้นเราก็จะขายได้นะครับนะซึ่งเป็นในเรื่องของ เพิ่มพูนรายได้ นะครับนะ แล้วก็สาม เราสามารถที่จะ ปรับปรุงสายพันธุ์นะครับนะ ให้ เป็นควายที่มีโครงสร้างสูงใหญ่ หรือ ในเรื่องของสร้าง เขาเรียกว่า เนื้อขึ้นมานะครับนะให้ราคาสูงขึ้นหรืออัปเกรดให้สูงขึ้นนะครับนะ อ่าแล้วก็สี่ในเรื่องของการแพร่ขยายพันธุ์ นะครับนะเพราะควายไทยนั้น นะครับนะ อ่าที่มี อ่าลูกดก นะครับนะ บางตัวนั้นก็จะ ปีละ เขาเรียกว่าปีละตัว ไม่ข้ามปี นี่คือผลดีในเรื่องของ อ่าการเลี้ยงควายไทย นะครับนะ อ่าที่ อ่าเขาเรียกว่า อ่ามี สภาพแวดล้อมคือภูมิต้านทานในเรื่องของ อ่าภูมิอากาศหรือภูมิประเทศของประเทศไทยนั้นเขาเคยชินแล้วก็สามารถที่ จะปรับตัวเข้าอยู่กับ สิ่งแวดล้อมในประเทศไทยของเราได้นะครับนะ อ่า แล้วก็ข้อห้านะครับนะที่ อ่า สามารถ นะครับนะผู้ที่มีเงินทุนน้อยนะครับนะก็สามารถ ซื้อหามาเลี้ยงได้ นะครับนะ อ่าผมเคยมีนะครับนะผู้ที่ พ่อแม่ นะครับแบ่งให้ ควายไปเลี้ยง อ่าสองตัวแม่ลูก เขาก็เลี้ยงไปด้วยเลี้ยงควายไปด้วยแล้วก็ประกอบสัมมาอาชีพในเรื่องของการทำนาไปด้วย นะครับนะแล้วลูกโตมาหรือลูก นะครับนะ อ่าเราก็ฝึก ให้ลูกนั้น นะครับนะเข้ามาช่วยดูแล ก็จะเป็นการสร้างเสริมให้ลูกนั้นมีใจรักสัตว์ แล้วก็มีในเรื่องของแนวคิด ที่ให้ เขาเรียกว่าเหินห่างจากในเรื่องของ โลกปัจจุบันที่มีปัญหาอยู่ขณะนี้นั่นก็คือเทคโนโลยีในเรื่องของ อ่าการ ติดเกมบ้างหรือติด การพนันบ้างสิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นถ้าเราฝึกให้ลูกเรา หันมาดูแลสัตว์ไม่หมกมุ่นอยู่กับ ในเรื่องของ อ่า ในเรื่องของ อ่าเกมหรือในเรื่องของ อ่าการพนันในเรื่องของโซเชียลนะครับนะที่ อ่ากำลัง นะครับนะเป็นที่นิยมของวัยรุ่นหรือเด็กอยู่ขณะนี้นั้น ก็ มีผลเป็นอย่างมากที่ทำให้ นะครับนะสภาพในเรื่องของลูกหลานของคนไทยเรานั้น ก็ อ่า มีผลเสียเกี่ยวกับในเรื่องของ อ่าในเรื่องของเขาไม่รู้ในเรื่องของ อ่าในเรื่องของวิธีการ หลอกลวงในเรื่องวิธีการในเรื่องของ อ่า การพนันในเรื่องของ อ่าสิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นก็มาอยู่ที่มือถือของ เราและลูกหลานของเรานั้นถ้าเราไม่ สามารถป้องกันหรือให้แนวคิดหรือความรู้กับลูกหลานเรา เราก็ นะครับนะจะสูญเสียลูกไปโดย อัตโนมัติครับ นี่ลุงบุญส่งก็ให้ข้อคิดว่า ถ้าเรามีควายให้เขาดูแลให้เขาเลี้ยง แล้วก็ให้เขา ดูในเรื่องของ อ่าพวกมือถือในเกมหรือ อ่า สิ่งต่างๆเหล่านี้เราต้องพยายามให้ความรู้กับเขา อ่าแล้วไม่ให้เขาไปหมกมุ่นในเรื่องสิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นก็จะเป็นผลดีแก่ลูกหลานของเรา ที่จะสร้างอนาคตของประเทศไทยของเรานั้นให้เจริญรุ่งเรืองได้นั้นเราก็ สามารถนะครับนะให้ลูกๆของเรานั้นมาดูแลในเรื่องของ สัตว์เลี้ยงนะครับนะเขาก็จะผ่อนคลายในเรื่องของ สิ่งต่างๆเหล่านั้นไปได้ แล้วยังเสริมสร้างในเรื่องของ รายได้ให้กับเราแล้วสร้างฐานะครอบครัว ให้กับเรานั้นเขาเรียกว่ามีความมั่งคั่งและยั่งยืนขึ้นได้นะครับนะ นี่คือผลดีนะครับนะที่ลุงบุญส่งก็ให้ข้อคิดว่า ทุกอย่างที่ ลุงบุญส่งได้นำเสนอนั้นเป็นแนวคิดข้อคิดในเรื่องของ เศรษฐกิจพอเพียงที่ลุงบุญส่งได้นำเสนอมาอยู่โดยตลอด นะครับนะ เรา มีเงินทุนน้อยก็ค่อยๆทำค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไม่ต้องรีบร้อนครับ นะก็มี นะครับนะ ลูกชายของลุงบุญส่งนั้น ก็พยายาม นะครับนะ ให้พ่อปรับเปลี่ยน อย่างกระทันหันเช่น แนะนำให้พ่อว่าจำหน่ายไปให้หมดเลยก็ไปซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ราคาสูงๆมาเลี้ยงเราเลี้ยงไม่กี่ตัว นะครับนะแต่ก็ สามารถที่ สร้างราคาให้เราร่ำรวยขึ้นได้นั่นเป็นแนวคิดที่ เขา คิดไม่เขาเรียกว่า ไม่รอบคอบ นะครับนะถ้า ฟังดูแนวคิดที่เขานำเสนอนั้น ก็เป็นสิ่งที่น่ารับฟังและ และ น่าจะ นำมาใช้ในเรื่องของการปรับเปลี่ยน วิธีการเลี้ยงควายของลุงบุญส่ง แต่ลุงบุญส่งคิดดูแล้วว่า ในเรื่องของการปรับเปลี่ยนสิ่งไหนก็แล้วแต่ถ้าปรับเปลี่ยนโดยไม่มีข้อมูลที่ เขาเรียกว่า มีผลรับรองได้ว่า ถ้าเราทำอย่างนั้นแล้วก็จะประสบความสำเร็จ ได้มากหรือ เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็สมควรที่จะเปลี่ยน แต่ลุงบุญส่งคิดอยู่ตลอดว่าการปรับเปลี่ยนอย่างนั้นนั้นมันเป็นเรื่องของ วิถีการตลาดและวิธีการ ในเรื่องของความนิยม นะครับนะเขาเรียกว่ากระแสครับ อ่าถ้ามีกระแส มันมีเป็นระยะระยะมาเป็นช่วงๆครับ อ่ามีช่วงหนึ่งที่ลุงบุญส่งเป็น อ่าเด็ก อ่า ป สี่ ป ห้า นะครับนะ อ่าก็ช่วงนั้นก็มีกระแสในเรื่องของเลี้ยงวัว บาร์มันนะครับพ่อไปซื้อพ่อพันธุ์มา แต่ก็ ต้องประสบความล้มเหลวครับ เพราะหนึ่ง นำมาขยายพันธุ์ไม่ได้ เพราะติดในเรื่องของเงินทุนบ้างติดในเรื่องของ อ่าสภาพแวดล้อมบ้างเพราะเป็นพ่อพันธุ์มาจาก ต่างประเทศ นะครับนะไม่ค่อยจะคุ้นเคยในเรื่องของดินฟ้าอากาศนี่คือมีปัญหา แล้วปัญหาต่อมานั้นก็คือในเรื่องของการตลาดครับเพราะ เราซื้อพ่อพันธุ์มาได้ราคาสูงๆแต่เวลาเราขยายพันธุ์หรือ อ่า ได้ ลูกผสมขึ้นมาแต่ก็หาจำหน่ายยาก จำหน่ายแพงก็ไม่มีคนซื้อ นะครับนะจำหน่ายถูกก็ไม่ค่อยไหวเพราะต้นทุนนั้นสูง นี่คือปัญหาครับก็เหมือนพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของพ่อควายแม่ควายเช่นเดียวกัน ถ้าท่านดูโลกโซเชียลนะครับนะ ก็จะมีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ถึงตัวละห้าล้านสิบล้าน ท่านจะมีกำลังซื้อได้ไหมไม่ได้ครับเพราะกำลังซื้อนั้นก็ขึ้นอยู่กับที่ผู้ที่ร่ำรวยมีฐานะการเงินที่ดี เขาซื้อนั้นเขาก็ซื้อเพื่อที่จะหนึ่ง นะครับนะเพื่อขายน้ำเชื้อสอง อ่าเพื่อ สร้างเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ออกจำหน่าย แต่เราก็ราคาก็ล้วนแต่สูงๆทั้งนั้นแต่ลำพังรวมลำพังของ กำลังซื้อของคนไทยเรา นี่ผมพูดนะครับนะในจำนวนของส่วนใหญ่ ก็จะกำลังซื้อนั้นไม่ค่อยถึงครับเพราะกำลังเงินไม่เพียงพอนั่นเอง นี้ก็เป็นปัญหานะครับนะเวลาราคาตกขึ้นมา หาจำหน่ายยากนะครับนะ ขายสูงก็ไม่มีใครซื้อขายต่ำก็ในเรื่องของขาดทุนในเรื่องของ ซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาแพง จำเป็นที่จะต้อง รับในเรื่องของ เขาเรื่องของการตลาดที่ตกต่ำ นะครับนะเมื่อจำหน่ายไม่ออกก็ผลในเรื่องของ การ เขาเรียกว่าการดำเนินชีวิตนั้น ก็ย่อมขัดข้อง นะครับนะเมื่อเงินไม่มีหมุน ในเรื่องของ การจำหน่ายสินค้าที่เราผลิตมา ผลิตไม่ได้ ขายถูกก็ขาดทุน นะครับนะ ขายสูงก็ไม่มีใครซื้อนี่คือปัญหามาตลอดนะครับนะในเรื่องของการเลี้ยงสัตว์ประทำปศุสัตว์ ลุงบุญส่งคิดอยู่ตลอด ก็มีหลายหลายคนหลายความคิดบอกให้ลุงบุญส่งขายเลย คัดเอาตัวดีๆไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วก็ หาพ่อพันธุ์ที่ดีๆมาใส่อันนั้นก็เป็นสิ่งที่ถูกครับ แต่เราจะปรับเปลี่ยน โดยกระทันหันโดยไม่มีสิ่งที่ รองรับ ก็จะ พลาดได้ครับนะลุงบุญส่งจำเป็นที่จะต้อง ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆครับเพราะเราจะมีประสบการณ์นะครับนะเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ราคาสูงๆเป็นล้านๆมาใส่ ถ้าพลาดขึ้นมานะครับนะ ก็หมดตัวไปเช่นเดียวกันนะครับนะแต่ลุงบุญส่งอาศัยหลายตัว ถึงจะพลาดไป นะครับนะล้มหายตายจากไปบ้างแต่ก็ยังมีเหลือครับ นี่คือแนวคิดของลุงบุญส่งที่ต้องพยายามให้ข้อคิดกับผู้ที่จะ คิดจะเลี้ยงสัตว์หรือทำปศุสัตว์หรือ ในเรื่องของอการ ดำเนินชีวิตในเรื่องของ อการประกอบสัมมาอาชีพเพื่อให้อยู่รอดเพื่อให้ พบกับ เขาเรียกว่า ความอยู่ดีกินดีนะครับนะที่จะให้ เรานั้นมีฐานะที่ดีแล้วก็มีสุขภาพที่ดี มีในเรื่องของ อครอบครัวที่ดีนะครับนะเป็นครอบครัวที่อบอุ่น ลูก ก็ จะมีในเรื่องของความผ่อนคลายในเรื่องที่ไม่ติด ในเรื่องของเกมในมือถือไม่ติดในเรื่องของ เขาเรื่องพนันนะครับนะ อ่า เขาเรียกว่าใน มือถือของเรา นั้นก็เป็นสิ่งที่จำเป็นที่เราจะต้อง ให้ข้อมูลกับลูกหลานของเราถ้าเราเอา สิ่งที่ดีๆของในมือถือของเรานั้นมาใช้ให้ก่อก่อประโยชน์ ก็ได้ประโยชน์อย่างมากมายมหาศาลครับ ถ้าเรารู้จักใช้รู้จักพัฒนา ไม่ว่าสิ่งไหน มีทั้งดีและไม่ดีอยู่คู่กันอยู่ นะครับนะ นี่คือลุงบุญส่งให้ข้อคิดเช่นให้ข้อคิดว่าแสงแดด ถ้าเราตากแดดมากก็ร้อนนะครับนะแต่ถ้าไม่ตากไม่นั่นเลยเราก็ไม่มีภูมิต้านทาน เราก็ดำเนินสายกลางครับนะเราก็ตากแดดบ้างพักบ้าง นะครับนะเพื่อออกกำลังกายบ้างเราก็ได้ภูมิต้านทานได้ในเรื่องของ อ่าสุขภาพนะครับทั้งกายและใจ แล้วก็นำหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มาเป็นยารักษาใจของเรานะครับนะ ให้ใจเรานั้นเข้มแข็งใจเรานั้นไม่ย่อท้อไม่ เขาเรียกว่าไม่ห่อเหี่ยว เราก็จะดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้อย่างมีความสุขได้ครับขอบคุณครับวันนี้ลุงบุญส่งก็ขอนำเสนอ การข้อดีและข้อเสียในเรื่องของ การเลี้ยงควายไทยนะครับนะ เพื่อที่จะ ดำเนินชีวิตให้มีความสุขได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ